ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2025 เลยเนาะ มาแกะกล่อง เซตใหญ่ของเซตใหญ่นี่ เป็นของภาค GT นะ ให้ทายว่าเป็นตัวอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่รู้ใช่ไหมเพราะมันปิดกล่องอยู่ใครจะรู้อะแต่ชื่อเห็นชื่อคลิปก็รู้ละ แต่ผมไม่ใส่ชื่อคลิปไง นี่ มา เป็นกล่อง หลอดสปีแกน ของเค ก็แถมตามนี้ ก็จะมีสแลชดากอนหลอดสปีแกน แล้วก็เดดบาฮามุด นี่คุณใช้เดดบาฮามุดนี่ มา แกะ ผมได้ เดดบาฮามุดมาก่อน ก็แกะเดดบาฮามุดก่อน เป็น ต่อไปก็เป็น หลอดสปีแกน ขอกองชิ้นส่วนไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง กองไว้ตรงนี้ก่อน หลอดสปีแกน โอ้ หลอดสปีแกน กองไว้กองไว้ ตัวสุดท้ายสแลชดากอน กองกันไว้ก่อน มีอะไรอีกไหม เอ้า มีชิ้นของบาฮามุดด้วย แล้วก็สติกเกอร์นั่นเอง มา ผมจะเริ่มประกอบบาฮามุดก่อน มา ประกอบยังไงเนี่ย ประกอบไม่เป็นซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย อย่างนี้เหรอ ไปหนึ่ง ผมไม่กล้ากดเลยกลัวมันหัก ยังไงดี คลิปแรกของปี 2025 เลยนะ โอ้โห มันประกอบยากกว่าของแท้อีก เอาเป็นว่าผมยังไม่ประกอบบาฮามุดแล้วกันนะ <laughs> ผมจะเอาชิ้นแท้มาใส่แล้วกันบาฮามุดอะมันให้ดิสอะไรมาก็ไม่รู้ เนี่ยให้อะไรมาเนี่ย ให้อะไรมาก็ไม่รู้ ลำบากต้องไปหา ชิ้นตรงมาใส่อีก <laughs> มาแล้วก็ driver ของ วอคิลี่ให้มันทำไมก็ไม่รู้ ต่อไปก็เป็น ลอร์ดสปีแกน มา ประกอบ โหประกอบยาก ยากมากเลยอะ ผมไม่รู้ด้วยไงว่าด้านไหนต้องเป็นด้านไหน อ๋อผมรู้ละทำไมผมประกอบไม่ได้ ผมลืมกดตรงนี้นี่เอง มา ลองดู ตอนนี้มันเป็นหมุนอะไรอยู่เนี่ย หมุนซ้ายหมุนขวา เอ้ยโอ้ยโอ้ยไปนั่งไปนั่งโอ้ยเจ็บเส้นเลือดเลย โอ้ยเจ็บเส้นเลือดเลยโอ้ โหตรงล็อกแข็งมาก แข็งมากๆอ่ะ อุ้ยประกอบไม่ได้เลยอ่ะแข็งจัด อุ้ยประกอบไม่ได้เลย แข็งมากทุกคน ตายละ ยังไงดีเนี่ย โดนหลอก ไม่ใช่ดิไม่ใช่โดนหลอกเลย ไปเลย เฮ้ยมันแข็งจริงอะนะ โอ้ย เจ็บมือเลยขอไปประกอบแป๊บ โอเคสรุปมันปรับเป็นหมุนซ้ายอยู่โหก็ตกใจหมด นี่ เท่อยู่นะลอร์ดสปีแกนอะ อีตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย มาวางไว้ มาผมประกอบเป็นละ อันนี้ออกก่อนใช่ไหมกด ใส่ชิ้น นี้เข้าไปผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันชื่อชิ้นอะไร โอเคแล้วก็ใส่ อีกอ่ะ เฮ้ยทำไมบาฮามุดล็อกอ่อนจังอะ บล็อกอ่อน บาฮามุดล็อกอ่อนมากเลย เดี๋ยวค่อยติดสติกเกอร์ต่อไป Slash Dragon <coughs> Slash Dragon ให้ชิ้น มันไม่ได้ให้เม็ดสื่อมาเหรอ มันไม่ได้ให้เม็ดสื่อมา ไม่ปกมันเป็นชิ้นเม็ดเสือ ทำไมไม่ให้เม็ดสื่อมามันให้อะไรมาไม่รู้ช่างมันเถอะ ให้ driver อะไรมาแหละไม่รู้ อุ้ย ไดเวอร์หมุนได้ ไดเวอร์หมุนได้เฉย ไดเวอร์อะไรเนี่ย มา เราจะเริ่มจาก การ แปะสติกเกอร์ก่อน อ่ะ เรียงก่อน เรียงก่อน ซูม ซูม ให้เห็นเบเบชัดๆ เห็นไหม อ่ะ แล้ว เอ้ย <coughs> มันเรียงผิด <coughs> มา หนึ่ง สอง สาม ไม่เนียน <laughs> ติด คือผมติดหมดทุกตัวนะ ยกเว้นบาฮามุด เพราะว่าผม บาฮามุดมันเยอะเกินนะ ผมไม่อยากติด ผมติดแค่ ไดเวอร์มัน อึ๊บ ลอร์ดสปีแกน มาดูคอนเซปต์ของเราดีกว่า ลอร์ดสปีแกน แข็ง ผม อยากรู้ในตอนนี้ว่ามันปรับซ้ายขวายังไง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้คือ เราไป battle กันเลยดีกว่า เอ้ย เดี๋ยว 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 มาดูวิธีปรับความสูงก่อน นี่ หมุน หมุน <laughs> ผมไม่รู้ ผมยอมรับ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้เลยเลย ผมยอมรับอะ ยอมรับตามตรง มา เราลองเอา3ตัวเนี้ย ไป battle กันดีกว่า มา เริ่ม เอาตัวไหนก่อนดี เฮ้ย เดี๋ยว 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 ผมลืมรีวิวนี่เลย launcher ของมันอะ เป็น launcher LR มีสลักสีเงิน ผมชอบอยู่ ชอบ ชอบ มา ผมจะลองชูดด้วย launcher LR ชูด พระเอกของกล่องนี้อย่างสปีแกนก่อนเลย มา ก็ถือว่าไม่เลว ถือว่าไม่เลวเลยนะ สปีแกน ต่อไป Dragon Slash Dragon ลืมปรับ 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 <laughs> ปรับเรียบร้อย ฮะ โอ้โหโอ้โหดี ดีจัด ดีจัด <laughs> ต่อไป บาฮามุด สายแฮกใช่ไหม ไม่ใช่ดิ สาย defense ใช่ไหมบาฮามุดอะน่าจะใช่มั้ง ล็อกคือกระจอกงอกง่อยมาก แต่หมุนสวยพอสมควร ผมว่าผมจะเอา บาฮามุดสู้กับ สปีแกน ลองดู โห สปีแกนชนะ อันนี้ผมชูดพร้อมกันนะ ย้ำว่าผมชูดพร้อมกันนะ เห็นไหม คนเห็น launcher ผมไหม launcher คู่นะ ผมชูดพร้อมเลยนะ เห็นไหม ไม่มีใครชูดก่อนหรือโอ้ย <laughs> ลิ้นพัน ไม่มีใครชูดก่อนหรือมีใครชูดหลัง ไม่มีใครชูดหลังทั้งสิ้น กว่าจะพูดได้ <laughs> บาฮูดแพ้อีกแล้วเหรอ สปีแกนมันเก่งจัดเลยอะ มา สู้กับดากอนมั่งสปีแกน มังกี้ดี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ กะจะเล่น <laughs> มุกนี้สมัยไม่เอาดีกว่า มังกี้ดีดากอนอะ วันพีซอะใครเคยดูไหม ไม่เคยดูกันเนาะ เดี๋ยวนอกเรื่อง นิ้วชอบไปโดน นอกเรื่องไปละ ล่าสุด โอ้โห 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 ถือว่า โอ้ย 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 มันดูดหมุน ดูดหมุน ถือว่าจบแค่นี้แล้วกัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2024 เนาะ มา เอากล่องมาให้ดูเลย บ๊ายบายทุกคน เป็นคลิปแรก ไม่ใช่ 2024 2025 คลิปแรกของปี 2025 แล้ว โอเค บ๊ายบาย